สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะเป็นคล้ายๆเรื่องเตือนภัยมาเล่าให้ฟัง ก็คือมันเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้เลย เมื่อตอนเย็นวันนี้ แต่ว่าตอนนี้คือเราพยายามทำทุกอย่างจนไม่รู้แบบมันทำอะไรได้แล้วอ่ะ คือเราต้องรอเรื่องต่อๆไป รอคนอื่นๆเขาจัดการอะไรเงี้ย รอตำรวจรออะไร ก็คือแบบเราก็เลยมาอัดคลิปเล่าเป็นเหมือนเตือนภัย แล้วก็เล่าเตือนตัวเองด้วยทุกๆอย่างเลย ให้ทุกคนฟังก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการโดนขโมยของโดย Aboriginal ที่ออสเตรเลีย ก็คือเราไปเอาของที่รถใช่ไหม เมื่อตอนเย็นเราแค่แบบจะไปเปลี่ยนของเอาของ ซึ่งครั้งนี้ไม่ได้เตรียมจะหยิบอะไรเยอะ เราแค่จะเอาของไปวางเก็บ แล้วเราก็หยิบแค่อย่างสองอย่าง แล้วก็กลับ ทีนี้เราก็เลยเดินไปทางประตูรถ พอเราไขประตูอ่ะ คือรถจอดอยู่ติดกับสนามหญ้า ข้างข้างลานข้างหน้าเป็นสนามหญ้า เราก็คิดว่าเออมันคงไม่เป็นไรหรอก เราก็อยู่กับรถ แล้วก็เราก็เลยวางกระเป๋าแบบเร็วๆอ่ะ คือวางกระเป๋าไขประตูแล้วก็รีบหยิบ ทีนี้มันก็ต้องอ้อมไปหยิบของอีกประตูนึง เราก็รีบนะ เราก็แบบหยิบหยิบเปิดเปิดหยิบหยิบแล้วก็วนไปอีกข้าง แล้วก็เปิดหยิบแบบค่อนข้างเร็วอยู่ แต่ทีนี้มันดันไปติดนิดนึง คือเราแบบจะหาของอีกอย่างนึง เราก็เลยเข้าไปแบบหาในรถ แล้วก็ในตอนนั้นน่ะมี Aboriginal คนนึงกับเด็กอีกคนเดินมาเพื่อถามอะไรสักอย่างไม่รู้เดินมาเหมือนจะมาชวนคุย เออสวัสดี hello hello you are คือแบบถ้าเอออยู่ที่นี่เหรออะไรไม่รู้คือคุยอะไรไม่รู้ไม่เป็นศัพท์ไม่ค่อยเป็นประโยคเลย นี่ก็แบบไม่รู้เขาถามอะไรเหมือนกันแหละ แต่เราก็ไม่อยากคุยกับเขาเราก็บอกว่าเออ I will go soon soon อะไรเงี้ยก็คือแบบตอบตอบเขาปัดปัดไป ซึ่งเป็นช่วงที่เราคิดว่าเราจะไปพอดี เราก็เลยแบบรีบวางของปิดทุกอย่างแล้วก็ปิดรถ แล้วเราก็จะเดินไปหยิบกระเป๋าเพื่อที่จะไป แต่ประเด็นคือพอเราเดินกลับไปที่กระเป๋า กระเป๋าหาย เราวางไว้สองใบ ใบที่เป็นใบแบบสะพายข้างที่ใส่ของกินอะไรเงี้ยกับอีกใบหนึ่งที่เป็นใบสำคัญมากๆ มีทุกอย่าง เพราะว่าวันนี้เราไปเรียนมา เราต้องเอาคอมพิวเตอร์ไปเรียน แล้วก็เอา iPad อะไรไปเผื่อด้วย เผื่อแบบเราต้องทรายเอกสารอะไรเงี้ย มันก็แบบทรายผ่าน iPad เราก็แบบเอาของสำคัญเพื่อไปเรียนอะไรอย่างงี้ ทีนี้หายหายหมดเลย คือตอนนั้นคือแบบใจโหวงมาก คือเฮ้ยเราวางไว้ตรงนี้ แล้วก็แบบเพิ่งวางเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แน่ๆ เราไม่ได้หยิบเข้ามาในรถแน่ แล้วมันหายไปได้ยังไง ก็เลยวิ่งตามไปที่ Aboriginal คนนั้น คือเขาอยู่กันเป็นครอบครัวเนาะ ก็คือมีแบบผู้หญิงสองคน มีเด็กสองหรือสามคนไม่รู้ แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงก็อยู่แถวๆนั้น เราก็รีบวิ่งไปถามว่าเห็นกระเป๋าฉันไหมกระเป๋าฉันวางแค่ตรงนี้แล้วมันแบบมันหายไป คือตรงนั้นมันเหมือนเป็นลานหญ้าแล้วก็เป็นสนามเด็กเล่นที่ไกลไปอีกหน่อยนึงอะแล้วเขาอยู่ตรงใกล้ๆสนามเด็กเล่น เรารีบไปถามเขาก็บอกว่าฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นคนที่เดินผ่านไปผ่านมาอีกคนนึงก็ได้ เห็นเขาแบบ yelling อะไรเขาอาจจะ took your bag อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็เลยแบบ ก็ไม่รู้ว่าคือตอนนั้นคือแบบกังวลมากเราไม่ได้มีอะไรที่มัน tracking ได้ด้วย คือแบบพวก phone อะไรพวกนี้มันไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็AirTag เราก็ไม่ได้ไว้ในกระเป๋าใบนี้ด้วย มันอยู่กระเป๋าใบอื่น เราก็แบบกังวลมาก คือความจริงอ่ะเรามี AirTag ที่เป็นกุญแจรถ เป็น AirTag ส่วนปกติจะอยู่ในกระเป๋าใบนี้ตลอดเวลา แต่เราเพิ่งเอากุญแจมาไขประตูรถไง เรากุญแจออกมาไขประตูรถเสร็จแล้วเราก็เอากุญแจไว้ในกระเป๋ากางเกง เพื่อแบบหยิบของในรถ ทีนี้ก็แบบอ้าว AirTag ก็ไม่ได้อยู่ในกระเป๋า แล้วมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยอะไรเงี้ย ก็คือแบบ พยายามหาวิธีที่จะตามหากระเป๋า ก็วิ่งกลับมาที่รถ เห็นคนที่แบบคุณป้าคนนึงนั่งอยู่ในรถคันนึงที่มันไกลออกไปนิดนึงอ่ะ แต่ก็เลยไปเคาะเรียกเขาแล้วบอกว่าเออของฉันหายอะไรเงี้ยคุณเห็นไหม เขาก็ไม่เห็น เราก็วิ่งวิ่งรอบเนาะ แล้วเขา มีอาบอคนนึงก็คือหนึ่งในพวกนั้นแหละ อยู่ๆก็เดินถือกระเป๋าที่แบบเปิดแล้วดูแบบเหี่ยวๆมา แล้วก็บอกว่า เออใบนี้หรือเปล่า เด็กลูกเขาเนี่ยไปเจอมันถูกวางทิ้งไว้อยู่ข้างถังขยะนี่ต้องขอบคุณลูกเขานะเนี่ยอะไรเงี้ย คือแบบเราก็รับกระเป๋ามาในใจก็คิดว่าเออยังดีที่ยังได้กระเป๋าคืน แต่พอมองลงไปอ่ะของในนั้นสิ่งที่หายก็คือคอมพิวเตอร์ iPad แล้วก็โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่แบบที่อยู่ในนั้นนะ คือเราก็แบบ โหเขาตั้งใจหยิบไปแน่ๆ คือเราก็ตอนแรกก็งงๆ ไม่ได้คิดว่าเป็นครอบครัวนี้หรอก ก็คิดว่าอาจจะมีคนอื่นหยิบไปแล้วเขาเอามาคืนจริงๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ขอบคุณ แล้วก็เราก็พยายามที่จะ login iPad ตอนแรกไม่รู้ว่ามันยังแบบติดต่ออะไรไม่ได้สักอย่าง เราก็พยายามหาวิธีอะเนาะ ก็แบบ login พวก iCloud อะไรต่างๆ หรือพยายามโทรไปเบอร์อีกเครื่องนึงอะ แล้วก็พยายามหลายอย่างมากๆ แต่มันไม่ติดเลย login ไปมันก็เขียนว่าเครื่องออฟไลน์ เพราะว่ามันไม่มีอินเทอร์เน็ต ทีนี้เราพยายามโทรเข้าเบอร์ เบอร์ก็ถูกปิดเครื่อง เราไม่แน่ใจว่าเขาปิดเครื่องหรือเครื่องเรามันปิดเอง เพราะว่าเครื่องเราเพิ่งตกน้ำเมื่อวานซืน แล้วเราก็พยายามแบบเอาไปแช่ข้าวสาร แต่ทีนี้เครื่องมันรวนแล้วไง คือเครื่องนั้นนะคือแบบหลังจากตกน้ำแช่ มันก็ ดับเองตลอด คือเราพยายามเปิดแล้วผ่านไปแป๊บเดียวมันจะดับเอง ผ่านไปอีกแป๊บเดียวมันจะดับเอง คือยังคุยกับเพื่อนอยู่เลยว่าโทรศัพท์ฉันไปแล้ว ฉันต้องเตรียมหาซื้อใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมันไปแล้ว แต่ว่าล่าสุดเมื่อวานเช้ามันก็ยังแบบเปิดได้นิดนึง แต่คิดว่ามันน่าจะดับเองด้วยแหละ ทีนี้เราก็ไม่ได้คิดอะไร และไอ้พวกกลุ่มเนี้ยเขาก็พยายามเดินออกไป คือเขาก็พยายามแบบเดินเดินจะไปขึ้นรถอะเนาะ เราก็เหมือนเดินเดินวนๆอยู่ตรงนั้นตาม แล้วเราก็เดินไปอีกโซนอีกด้านนึง ไปดูตรงแบบตรงถังขยะเผื่อมีอะไร มองเข้าไปสิ่งที่เราเห็นคือเคสโทรศัพท์ อันที่หายของเราอยู่ในถังขยะ เป็นเคสแบบเก่าๆอันเนี้ย อันแบบเก่ามากๆเลยอะอยู่ในถังขยะ ซึ่งเราก็แบบ เฮ้ยมันต้องมีอะไรแปลกๆ มันแบบตั้งใจขโมยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็หันไปมอง คือกลุ่มนั้นเขาก็มีรถเข็นนะเนาะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยรถเข็น มันดูถุงข้างล่างรถเข็นมีอะไรตุงๆเขาอาจจะเอาคอมเราแอบซ่อนในนั้นก็ได้แบบ มันดีกว่าไหมถ้าเราไปขอเขาดูบอกเออฉันขอดูหน่อยเพื่อความแน่ใจอะไรเงี้ยคือตอนนั้นเห็นแล้วว่าเขากำลังเดินไปที่ป้ายรถเมล์คิดว่าถ้าเขาขึ้นรถเมล์เราจะคาดกับเขาเลยก็แบบก็ลองดูก็ลองตามเขาไปแบบ แล้วรถมันก็ยังจอดอยู่อะเนาะเขาขึ้นปุ๊บเราก็เลยลองขึ้นด้วยพอเราขึ้นไปปุ๊บเขาหันมาตะโกนด่าเลยคือแบบ yelling หลายอย่างมากเลยว่าแบบคุณตามฉันมาทำไมแบบ fuck off ออกไป go out get out แบบตะโกนใส่หน้าด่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 าอันนี้ก็แบบตกใจอะตัวก็ยังสั่นก็ยังแบบงงทีนี้ก็เลยไปยืนกระซิบกับคนขับว่าฉันของฉันโดนขโมยแล้วฉันคิดว่าแบบ อาจจะเป็นพวกเขาอะไรเงี้ยแต่ก็กระซิบแหละแล้วเขาก็แบบโวยวายโวยวายหลังจากนั้นเขาก็พากันยกครอบครัวแบบลงคือตอนโวยวายในใจเรารู้สึกแล้วว่า มาไม้เนี้ยเราบุกกับเขาไม่ได้เพราะว่า เขาอาจจะทำร้ายร่างกายเราได้คือเราเคยอ่านพวกข่าวจากแบบที่มันมีเหตุที่ดาวินอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาไม่แค่ไม่ชอบขี้หน้าอะไรแล้วพอเกิดการตีกันทำร้ายร่างกายคือเราเอาผิดพวกนี้ไม่ได้เลยนะคือเราก็แบบรู้สึกแล้วว่า เออไม่ safe และเราทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้และเราก็เลยเลือกที่จะนั่งอยู่ในรถต่อเพราะว่าในรถก็ยังพอมีคนยังมีคนขับยังไงเขาก็ช่วยถ้าเราเลือกที่จะลงตามเขาไปคือแบบ มันไม่ปลอดภัยแล้วอ่ะเออสิ่งที่เรา ทำก็คือมีป้าคนหนึ่งเรียกเราไปแล้วก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็พยายามคุยแล้วเขาก็พยายามจะหาแบบวิธีช่วยแต่ว่าเราก็เข้าใจเนาะคือแบบเขาก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงเหมือนกันนอกจากแนะนำว่าให้ไปหาตำรวจ ทีนี้ คนขับรถเมล์เขาก็มาบอกเราเดินเดินออกมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่าให้ฟังแบบเขาก็เหมือน เขาบอกว่าในรถนะมีกล้องวงจรปิดให้จดเลขรถเอาไว้แล้วก็พยายาม ให้ เดี๋ยวเขาจะอัปโหลดวิดีโอลงไปในระบบแล้วให้เราไปติดต่อตำรวจแล้วเดี๋ยวตำรวจก็จะดูแบบวิดีโออะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรได้เนาะนะตอนนั้นก็คือแบบลองไปสถานีตำรวจก่อน แต่ก็พอไปถึงสถานีตำรวจคือเขาปิด4 โมงไงเราไปถึง4 โมง 2 นาทีเดี๋ยว เรามาต่อเรื่องเล่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ว่าเราทำอะไรจนถึงณปัจจุบันแต่มันก็ยังไม่เสร็จ process นะคือแบบมันจะต้องมี process ต่อไปแต่เหมือนจะเล่าเป็น guideline เฉยๆ เศร้า <laughs> เดี๋ยวเรา ต่อด้วยคลิปหน้าเพราะเราไม่รู้ว่าความยาวคลิปลงได้แค่ไหนอ่ะ เรามาเล่าต่อจากคลิปเมื่อกี้ที่บอกว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้น เราโดนขโมยของไปยังไง ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนขับรถเมล์เขาพาเราไปไอสถานีตำรวจอันนึงที่เขาต้องขับรถผ่านอยู่แล้วแหละ เขาก็บอกเราว่าเออลงป้ายนี้นะอะไรเงี้ย เราก็ลง พอลงไปเสร็จเราก็รีบเดินไป แต่โชคร้ายเราไปถึงสถานีตำรวจตอน4โมง2หรือ3นาทีนี่แหละ ซึ่งเขาปิดตอน4โมงตรง แล้วเขาก็แบบปิดทุกอย่างล็อกทุกอย่างแล้วเอาป้าย close มาแบบใส่ไว้ตั้งไว้ข้างในอ่ะ คือเรามองเข้าไปก็จะเห็นเป็นป้ายแบบ close เปิดอีกที8โมงพรุ่งนี้เราก็แบบไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่า ติดต่อเร็วเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีใช่ไหมเราก็มองหาเจอเลขเบอร์โทรอ่ะ131อะไรที่มันเขียนเบอร์โทรว่าถ้ามีเหตุอะไรให้โทรเบอร์นี้ เราก็เลยกดเบอร์แล้วก็ลองโทร แล้วก็แบบรีบอธิบาย พอมีผู้หญิงรับเราก็อธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันโดนขโมยของแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็อธิบายเสร็จปุ๊บ เขาก็พยายามที่จะเอาข้อมูลเขาถามข้อมูลเราต่างๆนานาถามรายละเอียด แล้วก็พยายามถามว่าเหตุเกิดที่ไหน ตรงไหนเวลาประมาณกี่โมงแล้วยังไงบ้าง คือมันไม่ใช่ story แบบของหายอย่างเดียวของเราคือแบบของหายแล้วก็แบบมันไป ตามไปบัสแล้วก็มีอะไรคือเราก็พยายามเล่าอะเนาะเขาก็พยายามถามว่าแล้วรูปร่างลักษณะคนร้ายเป็นยังไงแบบคนที่น่าสงสัยอะให้ลองเล่าให้ฟังเราก็แบบเล่าคือเราถ่ายพยายามถ่ายรูปไว้ไอ้ตอนที่เราพยายามเดินตามแบบยังไม่วิ่งอะเนาะเราก็ลองถ่ายแบบแต่ว่าเขาอะอยู่ไกลมากที่เราพอเห็นลางๆก็คือเสื้อสีอะไรกางเกงอะไรประมาณไหนแต่ในรูปอะไม่ได้เห็นหน้าชัดเจนเห็นแค่รูปทรง เราก็แบบ คือณตอนนั้นให้เราอยากหยิบกล้องมาถ่ายรูปอยู่นะตอนที่ขึ้นไปบนรถแล้วอะแต่แบบด้วยสถานการณ์โดนเยลอะไรต่างๆนานาคือเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไม่ทันเลย เราก็แบบแอบเสียดายนิดๆแต่อย่างน้อยเราก็ได้มีรูปอยู่นิดนึงตอนที่แบบเราคิดจะตามเขาไปแล้วเราเป็นรูปไกลๆก็คือก็พยายามอธิบายจากรูปที่เรามีว่าคนไหนสูงผอมอะไรคือเขาก็ถามละเอียดเนาะเสื้อสีอะไรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็ถามถึงอุปกรณ์ที่หายว่ามีอะไรบ้างเราก็อธิบายเพราะว่าของที่เราหายมี3อันมี คอมพิวเตอร์มีโทรศัพท์กับ iPad ซึ่ง3อันเนี้ยก็เป็นแบบ อันเก่าๆแล้วแหละ <laughs> คือมันเก่าหมดแล้วเราซื้อตั้งแต่ก่อนเราแบบมาออสก่อนที่เราไปนิวมาออสก็คือเกิน5ปีทุกตัวแล้วมันก็ใกล้ตายที่เราบอกว่าโทรศัพท์ใกล้ตาย คอมพิวเตอร์ความจริงมันก็แบบ ตกเคยโดนน้ำไปรอบนึงแล้วมันก็หน้าจอมันก็ค่อยๆไล่ดำมาจะเอาไปซ่อม ศูนย์ซ่อมบอกว่ามันเก่าแล้วไม่ควรซ่อมให้สำรองข้อมูลไว้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวพอปีหน้ามันก็น่าจะเสียแล้วก็ค่อยซื้อใหม่อะไรเงี้ย เราก็แบบ คือในใจตอนนั้นก็ มันยังไงมันบอกไม่ถูกอะคือเราก็รู้ว่าของมันเก่าแล้ว แล้วเราก็กำลัง plan จะซื้อใหม่เร็วๆนี้ แต่เราก็ไม่พร้อมที่จะซื้อแล้วเราก็เสียดายข้อมูล จะบอกว่าอะไร เสียดายไทยซิมการ์ดที่มันอยู่ในเครื่อง เพราะว่าเราใส่ไทยซิมการ์ดในเครื่องโทรศัพท์สำรองใช่ไหมเราก็เสียดายอันนั้นมากๆ เพราะว่าแบบถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้น เราต้องแบบติดต่อจากไทยหรือให้เขาส่งมาออสมันจะค่อนข้างยากไง แล้วก็ ข้อมูลเราโชคดีมากที่เราเก็บข้อมูลทุกอย่างไว้ใน Dropbox ก็คือเราไม่เคยเก็บข้อมูลในคอมช่วงหลังๆอ่ะคือเราใส่ผ่าน Dropbox และ Dropbox ก็จะ ลิงก์กับคอมเราสิ่งที่เราทำเลยนะก็คือเข้าโทรศัพท์ไป unlink Dropbox กับเครื่องคอม คือมันจะขึ้นอยู่ว่า unlink อยู่กับสองได สองเครื่องเป็นคอมกับโทรศัพท์ เราก็กด unlink กับคอม แล้วเราก็พยายามเปลี่ยน password ให้เร็วที่สุด แล้วก็ ข้อมูลแบบ สำคัญจริงๆ คือเราพยายามเปลี่ยน password ของเมลที่สำคัญ เราจะมีเมลสำคัญกับเมลแบบเรื่อยๆเปื่อยๆที่ไม่ได้ใช้อะไรสมัครเอาไว้เพื่อ login กับโทรศัพท์อะเราก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยน password เมลสำคัญ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนเมลที่ไม่ได้มีสาระอะไร เรากะว่าทิ้งเมลนั้นไว้เพื่อที่จะดูเวลาเขาแบบ connect กับอินเทอร์เน็ต เพราะว่าเราคิดว่าเขาจะต้องเอาไปขาย เขาแบบเขาหยิบไปอย่างเงี้ย เขาต้องตั้งใจจะเอาไปขาย หรือยังไงสักอย่าง มันจะต้อง connect อินเทอร์เน็ตสักวันหนึ่ง แล้วพอ connect อินเทอร์เน็ตเราอาจจะสามารถดูได้ว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรยังไง แต่ทีนี้คือแบบตอนนี้คือ iPad ก็มันไม่มีซิมอยู่ในนั้นอยู่แล้วอ่ะ ส่วนโทรศัพท์มันก็แบบพังอ่ะ เราก็ไม่รู้เขาจะเปิดได้หรือเปล่า ดูจากทรงแล้วเขาก็ไม่น่าฉลาดเท่าไหร่ แต่ก็แบบประเด็นคือเราทำอะไรไม่ได้แล้วไง สิ่งที่เราทำดีที่สุดก็คือพยายามติดต่อเขา แล้วก็เราพยายามไปติดต่อสถานที่ตรงใกล้ลานจอดรถ เพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิด พยายามถามเขาว่าแบบฉันจะสามารถดึงข้อมูลจากกล้องวงจรปิดได้ไหม ซึ่งเขาไม่ใช่คนเจ้าของกล้อง เขาจะต้องแบบติดต่อ ranger เขาบอกว่าเป็น ranger เป็น local area อะไรสักอย่างไม่รู้เป็นเบอร์ เขาก็แบบพยายามโทรให้ แล้วพอ ranger รับเราก็แบบพยายามอธิบาย พยายามเล่าให้ฟัง แต่ว่าทาง ranger บอกว่าเขาทำให้ไม่ได้ เขาทำ direct อะไรไม่ได้ เขาต้องรอตำรวจติดต่อเขา แล้วเขาถึง support ข้อมูลได้ อันนี้ก็เลยบอกว่า เออ ฉัน แจ้งตำรวจแล้ว ก็คือหลังจากเราแจ้งอธิบายไปหลายอย่างประมาณสักเกือบ 20-30 นาทีที่แบบเขาถามถามถามอะเนาะเขาก็บอกเราว่า เออเขา ให้จด case number นะ report number คือเลขนี้เขาก็บอกเลขมายาวๆ เราก็บอกเราเลขแจ้งตำรวจแล้ว เราได้ report number มาแล้ว แล้วก็เขาบอกแค่ว่าให้รอตำรวจ investigate แล้วเดี๋ยวตำรวจก็อาจจะแบบติดต่อกลับหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็คือแบบเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เราก็บอกทาง ranger ranger ก็บอกโอเค เดี๋ยวขอ case number ไปจด แล้วพอแบบหลังจากนั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดตำรวจติดต่อมาเขาก็จะได้แบบรู้ว่าลิงก์กับคนนี้อะไรเงี้ย เราก็เลยพยายามบอก location ของกล้องที่มันควรจะเป็นว่ามันอยู่ตรงจุดนี้ ตรงนี้รถคันสีนี้ป้ายทะเบียนนี้อยู่มุมนี้ของที่จอดรถอะไรเงี้ย ก็คือพยายามให้ข้อมูลมากที่สุด แล้วก็หลังจากนั้นคือกับเรื่องตำรวจกับเรื่อง ranger อะไรเงี้ย คือเราทำอะไรไม่ได้จริงๆ เราก็ต้องรอเรื่องกล้องเรื่องอะไรเงี้ย เราก็ต้องรอ สิ่งที่ทำได้ก็คือพยายามติดต่อทุกอย่างที่แบบพยายาม change ทุกๆอย่างทุกๆ password เท่าที่ทำได้ แล้วก็ซิมไทยเราพยายามโทรไปถามเขา เขาก็บอกว่าให้ออกซิมใหม่เบอร์เดิมส่งไปที่บ้านที่ไทยอะไร เราก็คิดว่าเดี๋ยวเราค่อยส่งไปที่บ้าน แล้วก็ฝากเพื่อนที่กลับไทยถือมาด้วยอีกทีทีหลัง คือพวกนี้ เอาจริงๆมันก็ไม่ถึงกับเครียดต้องเครียดมากมายเนาะ <laughs> เพราะว่าเครื่องมันจะตายแล้วอ่ะ โทรศัพท์ก็เปิดไม่ติดแล้ว คอมก็ไล่สีดำมาจะครบแล้ว ข้อมูลก็ แต่แค่มันยังไม่พร้อมสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราแค่รู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะใช้เงินก้อนไปซื้อเครื่องใหม่ เรากะว่าเราสำรองเงินค่าเทอมเอาไว้แล้ว สำรองเงินค่าบอนที่พักเอาไว้ เราก็คิดว่าเดี๋ยวไอเนี่ยก็คือสำรองไว้สำหรับ2อันนี้ เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บเงินใหม่ ถ้าได้ก้อนหนึ่งที่มันพอซื้อคอมซื้อโทรศัพท์อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปซื้ออีกที เราก็แค่ plan จะเปลี่ยนเฉยๆ ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกระทันหันแบบนี้ ตอนนี้สิ่งที่ทำก็คือเราก็ดึงเงินจากที่เราสำรองจะจ่ายค่าเทอมอะไปเพื่อลองเตรียมที่จะสั่งเครื่องใหม่ เพราะว่าหนึ่งเราจะต้องใช้เครื่องเนี้ยในการเรียนแน่ๆ เพราะว่าเราต้องใช้คอมแน่นอนในการเรียน แล้วก็ต้องใช้คอมในการสอบ มันต้องใช้คอมทำทุกๆอย่าง ทำแบบทั้ง Word ทั้งการสอบทุกๆอย่างเลย มันต้องใช้ และทีนี้เราก็ตั้งใจเล็งไว้ตั้งใจจะซื้อใหม่อยู่แล้วตั้งแต่ที่เอาไปซ่อมแล้วเขาบอกว่ามันซ่อมไม่ได้ มันก็แค่แบบเหมือนจะเกิดขึ้นเร็วขึ้น <laughs> ประมาณนี้เหรอ ก็คือต้องขอบคุณในความมันเป็นความโชคร้ายที่ยังพอมีความโชคดีที่เขายังคืนกระเป๋ามา เพราะว่าในกระเป๋าอ่ะสิ่งที่เขาคืนมาคือเอกสารแต่ละยังมีอยู่พวกพาสปอร์ตบัตรประชาชนอะไรเงี้ยมันยังอยู่ในกระเป๋า ทีนี้เราก็เลยตั้งใจว่าเราจะอาจจะไม่พกพาสปอร์ตติดตัวแล้ว เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ ปกติเราจะเป็นคนติดกระเป๋ามาก เราจะไม่ค่อยวางห่างตัวมาก ซึ่งรอบนี้ก็ไม่ได้ห่างตัวมากนะ มันก็แบบถือว่าอยู่แบบในบริเวณใกล้ๆเลย แต่ทีนี้คือเราก็เคยได้ข่าวว่าเพื่อนบางคนอ่ะมีเกิดเหตุเหมือนแค่เดินถือกระเป๋าเฉยๆอ่ะ แล้วก็กลุ่มคนพวกเนี้ยก็คือมาดึงไปจากตัวเลย แต่เพื่อนบอกว่าฉันก็เลยถีบมันไป <laughs> แล้วก็มันล้ม เพื่อนก็เลยแบบด่ากลับอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ตัวเล็กเนาะ เราไม่รู้ว่าเราจะสามารถทำแบบนั้นได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งใจจะทำหลังจากนี้ก็คือเราจะแยกพาสปอร์ตเก็บไว้ที่แบบที่ล็อกเกอร์ต่างหากแบบให้มันอยู่คนละที่ของอะไรอยู่คนละที่กันบ้าง ก็หวังว่าไม่รู้ว่าจะพอช่วยได้ไหม แต่ทีนี้ก็คือเหมือนเป็นประสบการณ์ของตัวเองให้เพื่อนๆได้ฟังประมาณนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าพูดมายาวแล้ว <laughs> แล้วก็เศร้าร้องไห้เป็นหลายรอบ แต่ว่ามันก็ไม่ควรจะเศร้ามาก มันเหมือนแบบพระเจ้าให้เราซื้อเครื่องใหม่ <laughs> ไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าอะไรมันเกิดมันก็ต้องเกิดแหละเนาะ แต่แค่รอบหน้าเราจะระวังกว่านี้ <sighs> เอาล่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้เราในการได้ progress ต่อไปสำหรับเรื่องนี้ด้วยนะ ขอให้เราได้ของคืนทุกคนภาวนาให้เราด้วยนะ ขอบคุณ <laughs> สวัสดีเจ้าโจรขโมยของ วันนี้เราแค่อยากจะมาบอกว่า ขอบคุณที่เอาของพังๆของเราไปทำให้ในที่สุดเราได้ตัดสินใจซื้อของใหม่ นั่น สั่งมาแล้วได้มาแล้วเรียบร้อย และเราก็จะมาตอนแรกจะมา unbox ให้ดู แต่ว่าเมื่อกี้อัดวิดีโอโดยที่ไม่ได้กดอัดไปเรียบร้อยแล้ว พูดไปรอบนึง <laughs> โบ๊ะบะมากก็คือพลาสติกอะไรก็คือแบบแกะออกไปแล้วเมื่อกี้ เอามาเราก็มาพูดกันต่อได้อยู่ คือคอมเราที่ท่านเอาไปที่เจ้าโจรทั้งหลายเอาไปนั้น มันกำลังจะพังมานานมากแล้ว มันโดนน้ำมาตั้งแต่ 3 ปีที่แล้ว มันก็เริ่มแบบดำไล่หน้าจอดำไล่มาเรื่อยๆ มันนานมาก เราตั้งใจจะซื้อใหม่ เราตั้งใจว่าเดี๋ยวจะซื้อใหม่สักที เดี๋ยวถ้าเรากลับไทยเราก็จะไปซื้อใหม่ที่ไทย ทีนี้ดันไปเจอว่ามันสามารถสั่งจากข้างนอกก็ได้ สั่งจากแบบออนไลน์แล้วมันก็สามารถได้แป้นภาษาไทยไม่จำเป็นต้องซื้อที่ไทย เพราะฉะนั้นเราก็เลยงั้นเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาออนแล้วเราก็ค่อยมาซื้อ นี่ <laughs> เราก็เลยแบบอ่ะโอเค เดี๋ยวเราค่อยซื้อเป็นของขวัญวันเริ่มเรียนดีกว่า ถ้าเราตัดสินใจเรียนหาคอร์สเรียนเรียนได้แล้วปุ๊บ เราก็จะซื้อให้ตัวเองแล้วก็จะใช้เครื่องใหม่เนี่ยในการเรียน เพราะว่าเครื่องเก่าอ่ะ นอกจากมันโดนน้ำเริ่มไล่หน้าจอดำแล้วแบตเสื่อมเอาไปซ่อมเขาก็จะบอกว่า เอ้ยเจ้าหน้าที่บอกว่าน้องไม่เกินปีนึงอ่ะมันก็พังแล้วมันเก่ามากแล้ว แล้วข้างในป่าเนี้ยโดนสนิมไปแบบไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้ว พี่ไม่แนะนำให้ซ่อมอย่าซ่อมเลย เพราะว่าซ่อมไปก็ไม่คุ้ม เก็บเงินไปซื้อเครื่องใหม่ดีกว่า พี่เขาบอกว่าแบบเอาเงินที่จะซ่อมไปซื้อที่สำรองข้อมูลเอาไว้ดีกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ไปซื้อมาแล้วเรียบร้อยตัวสำรองข้อมูล แล้วก็สำรองข้อมูลจากเครื่องเก่าไปหมดแล้ว ทีนี้ ก็เหมือนจะเป็นฤกษ์งามยามดีในการได้เครื่องใหม่ เพราะว่าท่านโจรได้เอาไปช่วงวันBlack Friday พอดีเป๊ะ เราสามารถออเดอร์เครื่องนี้ได้ทัน Black Friday ได้ gift card ส่วนลดมาแบบเกือบ 300 ดอล ก็เลย unbox คร่าวๆให้ดูไปด้วยเลยเป็นการ <laughs> เย้ยหยันหน่อยๆ <laughs> ก็ดูเขาว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง ในกล่องก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมีแบบ มีตัวเครื่อง มีเขาเรียกอะไรอะ มีแบบพวกเนี่ย อันเนี้ยแบบนี้ แล้วก็ ตัวที่ชาร์จ ที่ชาร์จเขาก็ให้เลือกได้เนอะว่าจะเอาแบบธรรมดาหรือว่าจะเพิ่มอีกหน่อยนึง เอาเป็นแบบ 30 วัตต์เหรอ 6 70 วัตต์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบให้เพิ่มเงิน ส่วนเครื่องคอมอันนี้เราคือออเดอร์จากของออสเตรเลียนะ แต่ว่าเราออเดอร์ภาษาไทยจ้า จื้อ เปิดถึงไหนแล้วเนี่ย มาดูกัน แป้นเป็นภาษาไทยด้วยค่ะเราสั่งจากออสแล้วก็ได้แป้นไทย นี่คือเหตุผลที่เราเลือกออเดอร์จากแบรนด์นี้ เพราะว่าเราอยากได้แป้นภาษาไทย เราไม่อยากได้แบบแป้นอังกฤษอย่างเดียวแล้วไปติดสติกเกอร์อะไรทีหลังนะเราจะมาลองใช้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง เราก็ไม่เคยใช้แบบตัว MacBook มาก่อนเนาะ แต่ก็โอเค ไม่มีอะไรมากก็แค่อยากจะ รู้สึกว่า โอเค เรามัวแต่แบบ postpone มาตั้งนานในที่สุดเราก็ตัดสินใจได้สักทีว่าแบบ เออมันต้องซื้อเครื่องใหม่ เราเล็งมานานมากแล้วจริงๆ แล้วก็แบบมัวแต่เสียดายมัวแต่เสียดายทั้งที่บางทีเออมันก็ควรจะต้องใช้อะเนาะเงินมันก็ไว้ใช้ ก็คงจะถึงเวลาจริง ๆ แหละ เราก็ไม่รู้ว่า จะยังไงมันอาจจะเป็นจังหวะที่เราควรจะซื้อใหม่จริง ๆ หรืออะไรก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าอะไรที่มันผ่านไปแล้วเรา แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วก็มาลองมุ่งหน้า แก้ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ไม่ย้อนเวลาไปแก้ไข แต่ว่าก็ดูว่าอะไรมันแบบทำอะไรได้บ้างแล้วก็ค่อยๆทำไป นี่ก็อยากจะมาอัปเดตนิดนึงเกี่ยวกับสถานการณ์ก็คือตำรวจก็ไม่ทำเคสต่อ เพราะว่าของเราพอแจ้งพวกแบบราคาพวก property <laughs> พวกราคาต่างๆ แล้วมันรวมกันไม่ถึง 3,000 ดอลมันรวมกันได้แบบประมาณ 2,700 อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยตอนแรกมีชื่อ case number เขาก็เอา case number ออกเลยตำรวจเขาก็แบบไม่มีคนมาดูแลเคสและเราพยายามโทรถามอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบมารับเรื่องเขาบอกว่าถ้าเราเช็คแล้วเห็นมันออนไลน์แล้ว location อยู่ตรงไหนค่อยไปบอกเขาอีกที แล้วก็เราก็เช็คยังไงมันก็ไม่ on คือแบบ ไม่รู้ว่าเขา on ไม่เป็นหรือว่าเขาไปหา คือเขามีคนของเขาที่แบบเอาไปให้ แล้วเขาก็แบบจัดการรีเครื่องอะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ค่อยมีหวังเท่าไหร่ แต่พอเราคิดถึงว่าแบบแล้วเราจะไปเอาเครื่องเก่ามาทำอะไร คือแบบ เอามาเปิดรันโปรแกรมอะไรเล่นหรือเล่นอะไรเงี้ย มันก็พอได้อยู่แต่อย่างโทรศัพท์อย่างเงี้ยตอนแรกเราเสียดายซิมมาก แต่ตอนนี้คือเราออกซิมใหม่หมดแล้ว ซิมไทยก็ทำเรื่องแล้วขอมาแล้ว แล้วก็ได้เขาส่งไปที่บ้านแล้ว ซิมออสเราก็ไปออกเป็นอันใหม่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ กำลังมีไอเดียว่าอาจจะหาพวกแบบมือถือมือสองถูกๆ เพราะว่าเครื่องนั้นก็แบบ ล่อแร่มาก เสียงก็ไม่มีลำโพงอะไรพวกนี้คือไม่มีเสียงมาสักพักหนึ่งแล้ว เมื่อก่อนอะแบตมันบวมตัวโทรศัพท์นะไม่ใช่ตัวคอมตัวโทรศัพท์เครื่องสำรองอะตอนแรกแบตมันบวมแบบบวมจะระเบิดเห็นแล้วน่ากลัวกลับไทยเราก็เลยไปซ่อม ทีนี้พอไปซ่อมเสียงหายแล้วก็ไปให้เขาแก้ให้อีกแล้วช่างเขาพูดขึ้นมาว่าถ้าเสียงหายอีกอาจจะซ่อมไม่ได้แล้วนะเราก็เลยแบบ ถือมาออสแล้วก็คิดว่ามันคงจะใช้ได้สักพักถือมาแป๊บเดียวเสียงหายอีกเครื่องนั้นก็เลยแบบแทบไม่ได้ใช้มานานแล้ว ทีนี้ มันคงเป็นฤกษ์ <laughs> งามยามดีในการซื้อของใหม่จริงๆแหละแบบยกเซตไปเลย แต่แอบเสียดาย iPad นิดๆแต่ iPad มันก็ return ไม่ได้แล้วเครื่องมันแบบเก่ามากแล้วอ่ะคือ Apple ไม่รับแล้วเขาบอกว่ารับแต่ recycle มีสิ่งที่เรารู้สึกว่าเพื่อนได้ถามคำถามแล้วเราก็แบบโชคดีมากที่เรา ไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเขาถามมาว่าอ้าวแล้วข้อมูลล่ะเป็นยังไงอ้าวแล้ว แอปธนาคารอะไรพวกเนี้ยเป็นยังไง แล้วพวกรูปภาพก็หายหมดสิอ้าวแล้ว อะไรคือเขาก็จะเป็นห่วงพวกข้อมูลคนส่วนมากนะเขาจะเป็นห่วงพวกข้อมูลรูปภาพพวกแอปธนาคารพวกแบบการเข้าถึงซึ่ง ข้อมูลทุกอย่างที่เราทำงานในคอมอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ใน Dropbox หมดเลย บางคนก็อาจจะใช้ OneDrive แต่ว่าเราถนัดใช้ Dropbox เนาะเราก็ทำทุกอย่างไฟล์ทุกอย่างก็คือเป็นไฟล์ที่อยู่ใน Dropbox เพราะฉะนั้นเราไม่มีปัญหาเรื่องข้อมูลหายเลยสักนิดหนึ่งปัญหาคือเราก็แค่ unlink Dropbox ก็คือแบบถ้าใครได้ไปก็อาจจะแบบเห็นภาพเราที่ยังอยู่ในนั้นซึ่งมันก็จะเป็นภาพถ่ายทั่วๆไปเราก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไม่ดีมันก็แบบ เขาก็คงไม่ได้เอาไปขาย <laughs> เอาภาพไปขายอะไรเท่าไหร่ไม่ได้มีความลับอะไรเนาะ ก็ ส่วนพวกแอปธนาคารอะไรเงี้ยเราใช้กับเครื่องหลักแค่อย่างเดียวเราไม่ได้ล็อกกับเครื่องอื่นๆเลย คือเครื่องสำรองเราก็ใช้ไว้แค่แบบเล่นเกมฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบเราเคยล็อกไว้ตอนแรกตอนที่แบบเปลี่ยนเครื่องหลักแต่ทีนี้เรารู้สึกว่า กลับไทยเครื่องสำรองเราตั้งใจจะไปเปลี่ยนที่ไทยด้วยตอนนั้นเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อเครื่องใหม่เปลี่ยนก็ล็อกออกไปเลยดีกว่าก็เลยแบบ ไม่มีพวกแอปธนาคารอะไรพวกนี้อยู่ในพวกเครื่องสำรองและ iPad ก็ไม่มี iPad นี้แบบแทบไม่ได้ล็อกอะไรเลย พวก Facebook IG ก็เหมือนจะไม่ทันล็อกด้วย เพราะว่าใช้แค่ดู YouTube เล่นๆแค่นั้น ก็ ประมาณนี้เอาเป็นว่าทุกคนก็ นอกจากระวังตัว คือเวลาเราไปคุยกับใครเราไปคุยเล่าให้เพื่อนฟังเขาก็บอกว่าเอ้ยฉันเคยโดนเหมือนกันฉันเคยโดนขโมยกระเป๋าตังค์พอไปเล่าให้reception ที่โรงเรียนฟังเขาก็บอกเขาเข้าใจเพราะเขาก็โดนเหมือนกันตอนที่เขามาออสใหม่ๆพอไปเล่าให้เพื่อนอีกคนฟังเขาก็แชร์เรื่องเพื่อนของเพื่อนที่โดนเหมือนกันหรือเพื่อนอีกคนเขาบอกเออปีที่แล้วฉันก็เพิ่งโดนวางไว้ข้างๆตัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวมากแต่ละคนก็มีประสบการณ์โดนแบบขโมยของกันทั้งนั้นเลยอ่ะคือมันไม่ได้ไกลตัวเพราะฉะนั้นเพื่อนก็ให้ระวังมากๆแล้วก็ สำรองข้อมูลเตรียมพวกเรื่องข้อมูลพวกอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะได้เปลี่ยนรหัสอะไรให้ไวที่สุด ก็มีแผนสำรองไว้ก็จะได้ปลอดภัยกว่าเอาล่ะ เราก็จะไป ลองเซตเครื่องใหม่ และ ไม่รู้จะขำหรือจะสงสารโจรดีที่เอาเครื่องพังไปก็เอาเป็นว่าเอาเถอะเราถือว่าทำบุญทำทานนะคะ <laughs> บาย